เจ้าหน้าที่สำนักงานควบคุมโรคที่ 1 เชียงใหม่และเจ้าหน้าที่ศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่เข้าไปตรวจวัดสารพิษในอากาศบริเวณบ่อขยะและในพื้นที่ชุมชน 3 หมู่บ้านกว่า 1,000 ครัวเรือนหลังเกิดไฟไหม้บ่อขยะของเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเบื้องต้นยังไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่แต่ก็อาจจะได้รับกลิ่นเป็นระยะหากมีลมพัดหวนมาทางชุมชน ขณะเดียวกันยังต้องเฝ้าระวังผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในรัศมี 2 กิโลเมตรจำนวน 9 รายและเร่งให้คำแนะนำเรื่องของการเฝ้าระวังการปนเปื้อนทางสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสนับสนุนหน้ากากอนามัยแก่ชุมชนกว่า 1,500 ชิ้นส่วนการใช้รถแมคโครขุดเปิดพลิกกับขยะเพื่อให้รถน้ำฉีดพ่นน้ำดับไฟล่าสุดสามารถดับไฟที่ลุกไหม้ได้แล้ว 2 บ่อคงเหลือบ่อกลางที่มีปริมาณขยะมากซึ่งได้ระดมเครื่องจักรเข้าดับไฟอย่างต่อเนื่องคาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติภายใน 2 วันนี้ครับ